วันนั้นมันเหมือนอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้เรากดยับเลย
ภาคแรกว่าหายใจไม่ทันแล้วนี่ยิ่งแบบกั้นหายใจแบบ อ๋อเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเนี่ยภาคสองมันยิ่งกว่านั้นอีกอะ การกลับมาเป็นแม่ก็เป็นแม่เหมือนเดิมนี่แหละค่ะ <laughs> แต่ว่าก็เพิ่มบู๊ขึ้นความรักความห่วงใยยังมีให้เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็จริงๆต้องบอกว่ามันเพิ่มมากขึ้นด้วยภาคแรกจริงๆแล้วก็เชื่อลูกนี่แหละเชื่อแต่ว่าตอนเป็นผู้หญิงอะเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากแต่ในภาคเนี้ย 100% ว่าแบบ ชัดมากว่ามันใช่อย่างเงี้ยเราจะต้องปกป้องลูกจะต้องดูแลลูกให้ดีที่สุดภาคแรกนี่ก็เต็มที่แล้วนะแบบทั้งตีทั้งด่าผีภาคนี้มากกว่านั้นอีก
ก็สนุกมากกว่าตอนแรกตอนแรกเนี่ยพ่อค่อนข้างจะ งี่เง่าไม่มีความเชื่อเรื่องของ ผีสางมาภาค2เนี่ยเราเริ่มมีความรู้สึกเพราะเราสูญเสียลูกสาวไปแล้วเราก็เลยมีความเชื่อมากว่าไอ้ผีมันมีจริงเนาะ เราก็เลยบู๊มากขึ้นในภาค2ในใจก็รู้สึกว่ามันน่าจะกลับมาอีกนะ แต่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าลูกเราให้ดีที่สุดครอบครัวเราให้ดีที่สุดคือทุกตัวละครก็ยังมีความคิดถึงยังสลัดในความรู้สึกสูญเสียที่ออกไปไม่ได้
หยาดเขาก็ยังแบบยึดติดอยู่หลายๆอย่างกับน้องตรงนี้มันยังแกะไม่ได้
แล้วก็เผอิญว่าโชคดีว่าเราได้มีสมาชิกใหม่เข้ามาทดแทนก็คือลูกเขยเข้ามาเติมเต็มให้ครอบครัวเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
เขาดูเป็นคนที่มีความอบอุ่นมีความแบบรักที่จริงใจบริสุทธิ์ให้กับลูกเราเราถึงยกลูกสาวเราให้เขาแล้วเราเชื่อว่าเขาจะดูแลลูกเราได้แน่นอน
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
ลูกพุธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
ก็เหมือนคนจีนทั่วไปนะคนเป็นพ่อก็จะโฉงชางอะไม่ค่อยละมุนละไมเท่าไหร่หรอก <laughs> ยักษ์เขาก็เป็นคนประเภทมุทุลุด้วยบ้าบิน
เขาเป็นคนที่แบบไม่จบอะถ้ามึงไม่จากไปกูก็ไม่จบเราเป็นห่วงอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากสูญเสียใครไปแล้วอะ
เราก็ไม่อยากให้ลูกแบบไปเสี่ยงขนาดนั้นเพราะเราก็ไม่รู้ว่าผีชุดดำนี่อิทธิฤทธิ์มันมากน้อยแค่ไหน
ก็เลยพยายามจะแบบให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันอย่าหายไปไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันถึงจุดที่เรามีความรู้สึกเฮ้ยมึงต้องทำอะไรแล้ววะทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เกลียดปืนมากนะเกลียดเสียงปืนมากก็พยายามคิดว่าเฮ้ยกูต้องทำเรื่องนี้ให้ได้เว้ยลูกแย้มกูตายไปอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นมันเหมือนอะไรไม่รู้อะไรเข้าสิงก็ไม่รู้เรากดยับเลย <laughs> เราก็สามารถยิงปืนได้โดยที่ไม่เคยยิงมาก่อนในชีวิตก็ได้ทั้งยศและยอดนี่แหละที่มาร่วมต่อสู้การปราบไอ้ผีชุดดำ
ไม่ควรพลาดชมเลยค่ะเพราะว่าพวกเราอยู่ในเรื่องเรายังเดาทางไม่ถูกเลยอะแต่เรารู้ว่ามันสนุกแล้วก็น่ากลัว
ขนาดภาคแรกเราก็ว่าสมบูรณ์ลงปันมากแล้วนะภาคนี้เขาบอกโหดกว่าภาคแรกเยอะภาค2นี่คือทุกคนบู๊หมดเลย ทุกคนลุกขึ้นมา จับปืนขึ้นสู้ไปพร้อมๆกัน
คือมันมีความสนุกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่ให้คุณเคลิ้มไปเลยทั้งเรื่องไม่มันจะเฮ้ยกลับมาเนี่ยโอ้ยจนแบบลุ้นจนแบบว่า ภาคแรกว่าหายใจไม่ทันแล้วนี่ยิ่งแบบกั้นหายใจแบบ อ๋อเฮ้ยอ๋อเฮ้ย เนี่ยภาคสองมันยิ่งกว่านั้นอีกอะ สนุกธี่หยด2นะคะ
10 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับรับรองมันเดือดไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก แม่ อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูคืนมา แม่ ช่วยยี่ด้วย ยี่